ครับผม
ก็มัก52แล้ว
52ว่าเดียว
เฮียนเป็นหามันสองหลังกับ52ตะกา
52ไปครับผมจับลอตเตอรี่ไว้เลยครับ
เจ้าจับเอารถกล้าคอยเลี้ยตัวเจ้า
ไม่เรียนตัวจะกล้าเนาะ
คนมักเล่า คนมักเล่าเนี่ยก็แสดงไปตัวละ มันไม่แห้งหัวใจเขาตัว
52ครับ
อยู่กับเจ้ว่ามีแต่ความ
นี่ความสุขเลย ว่าได้โศกเศร้าดิ
เรื่องวันนี้นะบอก
เจอเงินกับเงิน
พูดน่ะพูดน่ะ
ยืมว่าได้เงินไผเงินมัน หาบ่เป็นติ
พี่เยียกันนั่งน่ะ
จ้า เนี่ยละคือหลายแค่เนี่ยเนี่ยยังอีกขั้น
จุดจึงจุดจุดจึงจุดจึงจุดจึง
คือหลาย
จุดจึงจุด
คือดังดีแท้
ไปมอบ
นี่กะเงินเจ FC ฝากมา
ฟาด FC มาฝากวัติลา
จ้าสาธุ
จะเงินสาธุเด้อ FC เอ้ย เจ้าอยู่พุ่นให้อยู่ดีแห้งเด้อ จ้า
สามตัวแตกได้เจ
สามตัวแตกเด้อหวดมาหวดหนามาเก่งๆเด้อ หวดนี้ได้เจ็ดที่สองอยู่
บ่
หวดยังค่อยมาเอาอีก
กับฝันบ่ฝันว่าจังไหนก่อนคะเจ๊
ฝันว่าสร้างเฮียนะเขาจะสองหลังคนน่ะ
ให้ผู้ใด
ให้แขก ผู้คือไอ้กาวสิล่ะ
สเปค
ข่อยเลยสร้างให้เพิ่น
จักหลังเจ๊
สองหลังข่อยเลยว่าเฮียเป็นห้า สองหลังก็เป็น52ไว้ว่าซั่น
ค่ะ
ยังบ้านเขาของลูกนี่ มันของลูกก็สิ มันแต่เงินนำพ่อ500สิบอกพ่อดอกแรกมันดีใจ
จ้า
มันบ่เคยมีเงิน
ค่ะ
พ่อสิอ้อยไอ้ลาบอกพ่อแน่พ่อสิมาเสียงตัวตัว
จ้าเนาะ
โบแห้งครับโบแห้งครับ
ซื้อ
พูดแรง
ซื้อ ให้ลูกเอามาให้จะบอกลูก
เว้าเลขเว้าค่อยค่อย
คนจะยินนำ คนจะยินนำบ่เด็ก
คันเว้าค่อยมันสิบ่ได้เงินอีกดิ
จ้าได้เงินโพด
เงิน
เดี๋ยวก็บอกแห้งอยู่
พูดแรงๆครับพูดแรง
พูดแรงๆเดี๋ยวเถ่า
FC เพิ่นฝากมา FC เพิ่นฝากมาให้เจ้เพิ่นมานำมาสั่นจ้า
เอฟซีเอฟซีพัฒนาแสนนะ
โอ้ยหลายจังหวัดหลาย
คือไปอยากเห็นหน้าเพิ่นแท้เป็นผู้จังใด
เพิ่นมาอยู่ดิ
กาฬสินธุ์ขอนแก่น
อยากมาเล่นน้ำเจ๊อยู่ว่าสั่นพูนมา
เจ้ยินดีต้อนรับเพิ่นบ่เพิ่น
จอรับหอยเจเป็นคนใจกว้างขวางตัว
มากินตำบัก
มาโลดกินฟรีก็ได้มาโลด
ใจละ
เจ๊อยู่บ้านใดอยากไปเล่นน้ำเพิ่น
อยู่วัดม่วงนี่ล่ะอำเภอหนองหาน
จ้า
จังหวัดอุดรธานี
มาถามหาโดนร้านตำบักหุ่ง
เออตำบักหุ่งเก๋พ่ออยู่ในลาบัดม่วง
ถามผู้ใดฮู้จักเหมือนแม่นบ่เจ้
จ้า ทำแม่ลูกจากเฟิร์ส คนเจนี่
เงินหลายแท้
จังหวัดไหลมา
บ้า
โอ้
นี่ FC มาให้ได้หมด
ไปซื้อวันนี้นะเจ๊
ขอโทษมีแต่เงิน FC เดี๋ยว
เจ๊
เอาพอแม่มึง
หลายกว่าว่านนี่ล่ะ
ได้หลายกว่าหมู่บ้านนี่
จ้ามันได้หาพันผล
โอ้
มาหลายฟอด
ยาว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 
ผ่านถือเลขถือเลขก็บ่ถือ
ยาวไปสัก
ถือเลขก็บ่ได้หลายปานนี้
ดีใจเนาะเจ๊เนาะดีใจ
เลขพันหนึ่งก็บ่ได้เงิน
เอาเป็นแม่นเด้อเจ๊เด้อ งวดนี้เอาเป็นแม่นเด้อเจ๊
โอ้ยแม่นสิได้ดังเด้ออย่าปูไอ้จังหารเด้อดังเด้อให้ทุบหนีทุบชิ้นให้อีหลาคนนี้ได้
สามตัวเลยครับเจ๊
สามตัวเด่นๆเลยงวดนี้
สามตัว
สามตัวแตกนะครับ
พากันมาเด้อ
จ้า
ก็จะเอาเงินให้มาให้แล้วลูกก็ซะอีหลากูเห็นพันกูได้หลายแล้วมึงบอกกูมา
เดี๋ยวเขาเบิ่งอยู่นี่ตอนนี้พ่อได้หลายๆก็ให้ข่อยหน่อยแต่ว่าที่
ตอนมึงไม่ได้แสดงกูแสดงกูมีไงวะไปซื้อ พอรับแขกแสดงก็มีไงวางสิตัวปากพอกับมีสิตัวลูกพอจะฟ้อนตั้งดันนี่เนี่ย
เนาะต้องล่ำเนาะ
ตั้งล่ำตั้งหยัง เบิดมือแม่พอกันได้หลายตัวพอล่ำเปลี่ยนมึงบ่ได้ไปเรียนมา
เจ๊เป็นเบื้องหน้าลูกสาวเป็นเบื้องหลัง
จ้านี่ครับเป็นอย่างหลัง
จ้า
กูลาเป็นผู้สอนให้
เอา
เจ๊มา
เม็ดเดียวนะเมื่อใดกว่าเจ้
วันที่13 14นี่ละมันจะออกเกาะมาก่อน
เจ้
เออ
มันสิบ่อันก่อนบอกว่าท่าน FC ว่าน่ะพระเจ้าสิหาซื้อบ่ได้
ได้
ได้คือเก่า
อื่นตั้งไก่คนบ่รู้จักหรอก
ติ
ไปหาซื้อเอา ใกล้ก็ต้องซื้อ
อย่าซ้ำเจ๊ว่า ดังครับดัง
ก็จะได้ยินน้ำหาซื้อเอาตัวเนาะ
กันเรื่องตัวเลข
ว่าเพิ่นบ่ได้ยิน
ว่าเลี้ยงอื่น
บ่เลี้ยงเลี้ยงบ่คอยลงเนาะเป็นแดง บ่เลี้ยงเลี้ยงคอยลงเขาชอบอยู่เนาะ
ชอบอยู่เป็นจังไดคือคอยลง
จากพักคือพาคอยลงหรอกคือบ่แห้ง
ที่แน่ๆกับพุ่นละเนาะจ้อๆก่อน13 14
อยากบ่เลี้ยงเขาโทรไปหามันอีก
จ้าก็มาเล่นน้ำเรื่อยๆได้
มาเลยมาเรื่อยๆเนาะจะขยอดมาเรื่อย
จอบ
จอบตัว
ตัวจอบ
คนได้บอกว่าจอบบ่ได้แล้วสิบอก มือได้มันจะเก่งมากฮะบอกสิบอกคนนี้ก็คนเห็นมาเนาะบัดนี้
แม่น
โอ้อีเต้าก็มาบ่นอนสิว่าเนาะ
มานอนอยู่ที่ได้ปะ
บ่ได้ ก็จะหลายสาเจ้า
ได้ได้ตั้งแต่กล้า
ไอ้กาได้อยู่
เฮียนบ่ได้เด้อบ่
เอาเที่ยมันได้กายังคำว่าอยากจะกา ตกใจเด้อ
แอดไม้เบิ่งเก็บที่บัดนี้แอดไม้ห้ามไปที่
ได้แต่เลขฝันนะจ้า
เรียกฝัน
ได้แต่เลขฝันเจ้ส่วนเม็ดเดียวนั้น13 14ค่อยเอาว่าซั่นจ้า
แซ่บ่ละลูกเขา
ทราบเนาะ
บ่
กองเขาเจ้บ่เจ้
เกมันขาด
กองเขาบ่เนี่ย
กล้องเขาเกเพราะซักไม้พอรอนี่มาใส่ไม่เลยขาด ไปเกสิซื้อไม้ยั่วขึ้นบ่เกเบิดเกมาซื้อ
ได้หลายแล้วไปซื้อเด้อเจ้
ซื้อมันมากบ่แรกก็ซื้อได้
กองเขาก็
มันขาด เกแล้วไปซักคือเขาอันนึงตากแดด
มาหลาย
เพิ่นอ่อนมันดีซักเพิ่นได้ใส่
เออใส่บนสำรองไว้ค่อยซักบ่เศร้าดิอันนี้ตู้ก็หลายหลายคนเอางัดออกมาใช่ไหมล่ะคือขาแม่
บังเอิญเนาะ
บังเอิญว่าลูกสิบ่มาหาแม่ แม่ก็บ่รู้จักแม่ก็สั้น แม่ก็สั้น
โอเค
กินตะเข่าไปกินกอง
ถือเขา
บ้า FC เอ้ยเอากองเงินมาใส่กองเข่าที่เดือสันก็จะอาย
ยกไม้ FC เบิ่งแน่
FC เอ้ยบอกเงินมาใส่กองเข่าวันนี้เด้อกองเข่าว่ามี เดี๋ยวตนเป็นซื้อเนาะ
เขางามงามแต่กองเขา
จ้า
เดียวเครื่องเดียว
ก็เป็นเงินเป็นทองบนเอาบอกไปนู่นล่ะเนาะดังเนาะโอ้ยศิลปวาดาราเนาะ
สั้นล่ะเจ๊อย่าแพงได้ตัวใดก็บอกโลด
อันนั้นสิ FC เขาก็สิซื้อให้
เห็นบ่งวดก่อนเจ๊อยาก คักไหล
FC ข่อยซื้อมาให้
กันได้แท็กซี่ของแห้งสิได้ค่ะเนาะ
ไม่
ดังตะโดนแล้วที่
เขามาขนของไปหมดร้านเลยเศร้า
ข่อยดัง
12 ล้าน
อย่าทำใจนะ
ใช่
มาแต่ก็พี่ข้องขอกระดัง FC ซื้อ
12 ล้านเป็นเหตุ
เสียไปผ่อนพร้อมข่อยยังไปเฮ็ดได้ไล่นี่เฮ็ดนั่น นั่นล่ะกินแตะข้าวเด้อลูก
กินแต่ข้าวแล้วกิน
บ่ให้กินข้าวนั่นบ่กินข้าวกินข้าวปุ้นเนาะลูกเนาะเอามาเพียซื้ออันสิว่าแม่บอกเขามาให้กินได้กินหลายเขาแม่แพ้
เอาหันหน้ามาขอบคุณหันหน้ามาขอบคุณทางกล้อง
ขอบคุณก่อนพี่
ครับ
ขอบคุณ FC เพิ่นแน่เพิ่นฝากเงินมาให้น่ะ
ที่ฝากขึ้นมาให้เอฟซีเด้อซื้อทีละจ้า
รายชื่อนะ
ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
นี่ครับรายชื่อ
มาซื้อเจ้า
นั่นแหละพระเจ้า
คุณบอมสิ
ครับ
คุณบอม200คุณกุ้ง500คุณเกี่ยวท่อง300คุณฉลอง500 ทำบุญน้ำได้ฉลองเอ้ยให้เกว่าทำบุญหาเกกัน
ครับ
เกกันไปทำบุญต่อ เกกันไปทำบุญต่อ โอ้ยลูกเอ้ย
คือว่าจังซั่นเนาะทำบุญหา
เจ๊นั่งก้อนก็ได้จ้ามานั่งกินน้ำกันจ้า
ว่าท่านได้เฮ็ดนะให้ยาปูเนาะหานี่เพิ่นว่าให้เฮ็ด ใครจะค่อยเฮ็ดเนาะ
จ้าค่อยเฮ็ด
เพิ่นบะก้อนกูดีดังค่อยเฮ็ดให้เพิ่น
ขอเพิ่นวางวันนี้ให้แตกอีกแล้วก็ไปเฮ็ดเลยเนาะเจ๊เนาะ
จ้าให้แตกอีก ไปเฮ็ดกันเด้อ
จ้า
ถ้าเมียไปเฮ็ดเนี่ย
จ้าไปน้ำกัน
เมียก็บ่กล้าไป
เมื่อใดสิไปก็บอก
เมื่อใดสิไปก็บอก
เฮาไปเป็นผู้หมู่ตัว
ขอเพิ่นอีกวันนี้ก่อนเนาะ
เออขอวันนี้
กันเฮาไปเฮ็ดก่อนค่ะเพิ่นมา
เพิ่นรอเราได้บาดนี้เก้ว่า
เบาแล้ว
มีอีหยังให้ไปมีอีหยังให้ไปมื้อนี้จักหน่อยไป
บ่ทันได้มีเหมือนบ่ทันมีมันจะเลขฝันได้ดิล่ะ
เอากับฝันกับฝันตัว
ฟันตัวใดล่ะ
ฝันละ752นั่นแหล้ว
ฝันว่าจังไดเจ๊
คันฝันเบาดังๆเด้อ
752ก่อน
แน่คือไปแต่ทางนั้น
เลขฝัน FC ไปทางนี้ล่ะ
ทั้งพี่เด้ทั้งพี่เด้
ทางไปดูผัวจ๋า ทางไปกับบรรยากาศ752ก่อน ยังพันแม่นนี่ ทางลูกสาวไม้เขาเอาอีก
รอเบิ่งคัน
รอก่อน
คันตรงกันแฮงเจ๊งๆเลยเนาะค่ะ
ให้มันตรงกันก่อน